ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ ฝากช่างบ้านๆจักคนเด้อครับผม พอมีโฆษณาเข้าก็ฝากดูนิดนึง พอช่างมีทุนไปต่อหารถถูกๆให้พี่ให้น้องครับ อ่า สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง ช่างหนุ่มเด้อจ้ะ วันนี้ก็วันอาทิตย์จ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้าหยุดเด้อครับผม แต่ว่าพอดี มีรถเข้ามาเพิ่มนิดหน่อยกับเก็บงานเพิ่มแล้ว นิดนึงก็เลยมาลงเพิ่มเติมให้พี่ให้น้อง ดูจักหน่อยครับผมที่ให้พี่น้องติดตาม ให้กดไลค์กดแชร์ให้นั่นล่ะจ้าเผื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาก็จะได้ แจ้งเตือนกันไปครับผม จ้ะวันนี้ก็ มีมาเพิ่มอยู่ อ่าเวฟจ้ะได้เวฟเวฟลอยเด้อ อ่ะเริ่มเลยเนาะ อ่า คือ ถ้าให้เล่ามันก็เหมือนหลายๆคลิปแหละจ้ะมันจะยาวจ้ะ จ้ะ เอาที่พี่น้อง เข้าใจครับผมแล้วก็เท่าที่ผมเก็บงานให้เด้อผมจะเล่าความจริงขาย ขายให้มันตรงไปตรงมาครับผมตามสภาพในราคาที่ พอไปได้อ่ารถมันก็มีต้นทุนที่สูงขึ้นครับผม อย่างเวฟตัวนี้ แต่ก่อนถูกกว่านี้หลายเดี๋ยวนี้ราคามันดีดหมดละจ้ะมันก็ผ่านพ่อค้าด้วย แล้วก็คนขายก็จ้ะ เขาก็เอาราคาเยอะขึ้นครับผม เนี่ยอย่างคันนี้ เวฟร้อยอันนี้ขับขี่ได้เลยเด้อครับผม รถเขา ทำเครื่องมาแล้วอ่าแล้วก็เขาก็ว่ามันงอแง เขาก็เลยขายแบ่งให้ช่างมาช่างก็มาต่อส่งให้ผมครับผม ช่างเขาก็ทำให้เรียบร้อยแล้วเหลือนิดๆหน่อยๆจ้ะถ้า ถ้าจะไปทำก็ไปทำเอาหรือตามสภาพก็ขับขี่ได้เลยครับผม เครื่องมีหอนด้วยครับมีหอนมีดังดังท่อนบนน่าจะดังวาวสักหน่อยหนึ่ง ดังวาวเด้อครับผมรถเคยพ่วงมาเด้อครับผม เคยใส่พ่วงมา แต่ว่ารถก็ค่อนข้างสภาพเดิมจ้ะ ก็มีร่องรอยในการใช้งานมาพอสมควรเด้อจ้ะ ตรงนู่นตรงนี้มีแตกมีหักมี ฝาเครื่อง อืมเล่าๆหน่อยหนึ่งนะหลายๆอย่างจ้ะ แต่ว่าได้เดิม เบรกหน้าใช่ไม่ได้ ยังไม่ได้ทำไมเด้อครับอาจจะน้ำมันหมดหรืออะไรก็ว่ากันไป หรือปั๊มเสีย อันนี้ใช้ได้แต่เบรกหลัง รถคาดลื่นนะครับทางหอนแล้วก็ลื่นแจ้งให้ฟังกันไปครับผมไม่ไม่ใช่ว่าผมบอกว่าดีแล้วขับได้ แล้วก็พร้อมใช้งานเครื่องดีเด้อครับผมขายตามสภาพจ้ะ อันนี้มีใบซื้อขายมาให้อยู่ มีสำเนาบัตรใช่ใบซื้อขายสำเนาบัตรของเจ้าของรถครับผมเจ้าของรถเป็นผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นให้สำเนาบัตรมาด้วย อ่ะเปิดราคาเลยเด้อครับผมเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงโชว์สาวก่อน รถช่วงนี้มีแต่เก่าๆตามสภาพเด้อครับผมอืมปรับสภาพไม่ทันจ้ะ มีไฟเป็นบางเกลีย ดังวาวเฉยๆเด้อครับผมแล้วก็กระหอนคาด สอมเพิ่มเติมเอาจ้ะ คันนี้ขอ หกพันห้าร้อย ครับผมจัดส่งได้เด้อ ตามสภาพยังไม่ได้ล่างยังไม่ได้ฉีดน้ำอะไรใดๆทั้งสิ้นเด้อจ้ะ เพราะว่าเขาเพิ่งทำเครื่องท่อนบนมา อ่ะประมาณนี้ครับผม อ่ะเผื่อชอบเผื่อสนใจก็แจ้งมาครับผม แผ่นป้ายไม่มีเด้อครับผม สภาพก็โดยรวมเดิมจ้ะ ให้ดู โดยรวมก่อน เอาไปเกาะพ่วงเอาไปหน้าไปมูลหวานแหก็พอได้ใช้งานอยู่เด้อครับผม อ่ะนี่เด้ออีกคันหนึ่ง คันนี้เป็นคันสีแดงดำแต่ก่อนจ้ะ ที่ว่าผมเคยลงขายไป สี่พันเจ็ดร้อย เนาะ อันนี้ทำให้จบหมดแล้วเด้อครับผม แล้วอ่าทำให้จบแล้ว ก็เน้นใช้งานครับผมไปนาไปมูลหวานแหหรือเอาไปใส่พ่วงครับผม คันนี้เก็บงานให้เร็วขอ เก้าพันแปดร้อย เด้อ ชุดสีก็มีแตกมีเล่ามีฮักแล้วก็ไม่ครบจ้ะแต่ว่าอาศัยว่าคันนี้ได้อะไร ตัวนี้เป็นไม้ฝ้า จะเป็นโฉมสุดท้ายของเขาครับผม เอ่อคันนี้คือซ่อมเยอะครับผม อ่าเบิกเสือทำคาร์ดอ่าเครื่องจบครับ อะไรเล็กๆน้อยๆตรงนู่นตรงนี้ขากงขาเกียร์โซ่สเตอร์โชคหลังเปลี่ยนใหม่เลยจ้ะ ให้มันพร้อมใช้งานครับผมเอาไปเกาะพ่วงเอาไปขี่ ตำไร่ตำนาตำสวน ยาวๆครับผมใช้ยาวๆ ชุดคาร์ดเปลี่ยนใหม่เด้อครับผมเปลี่ยนเจดีเปลี่ยนคาร์ดก้อนคาร์ดแผ่นแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยน เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนชามหลังใหม่ แล้วก็เก็บงานตามสไตล์ช่างแหละครับพอให้มันไปต่อในงบประหยัดได้นี่จ้ะ ปั๊มใหม่นี่จ้ะปั๊มบนใหม่อันไหนมันให้มันพร้อมใช้งานก็เปลี่ยนให้ครับผม ถึงไม่มีเล่มแต่ว่ารถจบครับ ไปลองขับขี่แล้วเครื่องดีคาร์ดดีบิดลอยบิดลอยจ้ะ เงียบนิ่มเด้อจ้ะมีหอนนิดนึง ใช่ยาวๆก็ทักมาครับผม โอเค ก็ประมาณนี้จ้า เผื่อพี่เผื่อน้องหาไปใช้งานอ่า อันนี้ Suzuki Kantana ร้อยยี่สิบห้าเด้อครับผมขับขี่ได้เลย คันนี้พันเก้าห้าสิบครับผม มีควันเด้อครับตามสภาพจ้ะ รถไม่มีเอกสารเด้อครับผม ทุกคันทุกคันที่แจ้งให้ฟังมานี่ ผมผมหาใส่พ่วงข้างราคาถูกครับผมไม่ไม่ผมซื้อเอาหน้าบ้านเบิ่งน้องหาบ้างก็ ไม่ไม่ได้เน้นต้องเล่มครบโอนภาษีไม่ขาดเด้อผมหาแค่รุ่นแค่นี้ ถ้าถ้าซีเรียสผ่านได้เด้อครับผม จ้ะถ้าหาใช้งานราคาไม่สูงอ่าไม่ไม่เสียดายรถใหม่เอาไปเกาะพ่วงก็หาพวกนี้ก็ได้จ้ะ พันเก้าห้าสิบ ขับขี่ได้เลยถ้าอยากให้จบก็ทำท่อนบนใหม่จ้า ทำท่อนบนทำเบรกใหม่ก็พอใช้ได้หาบางโคนใส่สักหน่อยหนึ่งก็ ห่อเบาะห่ออะไรยึดให้มันดีๆหน่อยก็พอพอดูได้อยู่จ้า คันนี้เวฟแซดเด้อครับผม เวฟแซดขับขี่ได้เลย มีควันจางๆมีดังนิดๆอยู่หกพันครับผม ตามสภาพเด้อครับผม อ่าโอเค เคยลงให้ไปหลายคลิปแล้วแต่ว่าก็พอมา เสริมๆกันไปให้พี่ให้น้องดูไปครับผมถ้าชอบถ้าสนใจก็ว่ากันไป แล้วก็ตัวนี้ เวฟตัวนี้เป็นเครื่องดีมดีม Excel ด้วยครับผมฝา ฝาบนบ่อนนี่ คาดไม่ลื่นไม่ดัง ไม่หอนแต่ว่าดังดังพวกดังโซดังอะไรหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะ แล้วก็มีเยื่อมมีซึมบ้างต้องต้องเก็บงาน แต่ว่าถ้าเอาไปใช้งานเกาะพ่วงเกาะอะไรก็พร้อมใช้อยู่เด้อครับผม อ่า สภาพโดยรวมก็พอพอดูอ่าพอดูได้ จ้ะ คันนี้เจ็ดพันห้าครับผม ไม่มีกุญแจด้วยครับ โอ้โห เอานี่แหละครับผม ใส่พ่วงใส่อะไรก็ทักมาได้ครับผม จัดส่งได้ครับผม รถทุกคัน ไม่สวยเด้อมีแตกมีฮักทุกคันครับผมแล้วก็ไม่มีเอกสารครับ แล้วก็คันนี้ก็อาจจะลงให้ไปหลายคลิปแล้วเด้อครับผม มันก็เต็มดีสวยดีครับผม จ้ะ ขายอยู่ แปดพัน เด้อครับไม่มีเหลี่ยมแต่ว่าเก็บงานให้หมดคันครับเพราะว่าก่อนทำนี่ผม ผมขายอยู่ สามพันเก้าร้อย ผมเก็บงานให้ทางคันเลยยังเก็บเพิ่มอีกเยอะเด้อครับผมล่าสุดก็ ไล่คางไล่เม็ดให้ใหม่หมดแล้วจ้ะ แล้วก็เปลี่ยนมือ ซื้ออะไรหมดก็ตั้งห้าหกร้อยครับ ก็เอามาให้ดูไปเผื่อพี่น้องสนใจครับผม ถ้าไม่ ถ้าไม่พร้อมหรือไม่สะดวกก็ผ่านได้ เอาไว้ให้ลูกค้ายืม หรือเผื่อมีพี่น้องสนใจก็ แบ่งขายได้จ้ะแบ่งขายได้ ก็เหมือนไปซื้อรถมาแล้วก็จ้างซ่อมนั่นแหละจ้ะ <laughs> ยกตัวอย่างให้ฟังจ้ะ รถมูเนี่ย ซื้อมาคันสองสามพันสามพันกว่าบาทสองพันกว่าบาทแล้วแต่จ้ะแล้วก็มาซ่อมจ้ะ อ่ะคันนี้ครบๆเด้อครับผม เล่มสำเนาบัตรมือหนึ่งออกห้าง ภาษีขาดเกินจ้ะ รถคนในตลาดนี่แหละเด้อครับผม ตามสภาพคันนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ว่าขี้เหร่ซะจนดูไม่ได้จ้ะมีแตกมีหัก จ้ะ คันนี้ เจ็ดพันห้าร้อย เด้อครับผม ติดขับขี่ได้เลย แต่ว่าถ้าให้ดีก็ต้องไปเก็บงานเพิ่มเอาจ้าตามสภาพจ้า ไม่ไม่ดังไม่ควัน แต่ว่าบิดไม่ค่อยมีกำลังก็ติดยากหน่อยหนึ่งผมเปลี่ยนปั๊มติ๊กให้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทำให้เพิ่มเติมจ้ะ สกูปปี้ไอ เจ็ดพันห้าร้อย อันนั้น แปดพัน ครับผมอันนั้นไม่มีเล่มนะครับแต่ว่าเก็บงานให้เรียบร้อยหมดแล้ว อ่ะเพื่อฝากพี่ฝากน้องอีกนิดนึง ไหนเนาะ อ่ะ เดี๋ยว อ่า Vr ห้าพันห้าร้อย มีเล่มด้วยครับผม มีเล่มรถจอดกดไม่ลงจ้า ก็อยากทำให้มันพร้อมใช่ทุกคันเลยจ้ะทำไม่ทันจ้ะ นี่คันนี้ก็ดันมาไว้คืนแล้วครับผมว่าจะไปปั๊มไปปั๊มให้มันติดอยู่ หกพันห้าร้อย เด้อครับสกูปปี้ตัวใหม่ ตามสภาพครับผมขอขายตัดทุนเฉยๆครับผมผมซื้อมา หกพันห้าร้อย จะเป็นปีแล้วครับ ถ้าวางถ้าสะดวกก็ค่อยทำ จ้ะ สกูปปี้คันนี้อีกคันหนึ่งครับผม สามพันเก้าร้อย ตามสภาพรถจอดครับผม เอ่อรถ โอ้ยตามบ้านนอกก็ยังว่าแหละครับรถเอกสารครบก็จะหาช้าหายากหน่อยนึงมีกับแพงครับผมหารถราคาแค่นี้เด้อ กับที่ว่าบางทีน้องๆเขาวิ่งหาบางคันมันก็แพงนะครับรถมีเหลี่ยมมีอะไรแพงเฉยๆถ้าไม่ซีเรียส รถเก่าแล้วก็เอาพอได้ใช้งานก็ว่ากันไปครับผมถ้าซีเรียสก็หาตัวใหม่ๆเด้อจ้ะ หรือหาเอกสารครบๆเอาจ้ะ เหลือคันไหนอีกเนาะอ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง นี่จ้ะ Nsr Nsr เจ็ดพันห้าร้อย ขับขี่ได้แต่ว่าความร้อนขึ้นจ้ายังไม่ได้ซ่อมจ้า ตามสภาพไม่มีเหลี่ยมเด้อครับผม อ่ะ สปีดอันนี้เอกสารครบครับผม เอกสารครบเลยแล้วก็รถเก็บสภาพให้แล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้า Click ร้อยสิบ สามพันเด้อครับผมขายเป็นอะไรจ้ะ แล้วก็ Click ร้อยยี่สิบห้า สี่พันขายเป็นอะไรจ้ะ โอเคครับผม ถ้าชอบคันไหนก็วิดีโอคอลมาทักทายมาก็ได้จ้ะ ฟีโน่เดี๋ยวส่งให้เด้อครับผม อ่าให้รถเขาเข้ามารับวันจันทร์จ้ะเดี๋ยวผมเก็บงานซ้ำให้อีกนิดนึง จ้ะขอบคุณที่ไว้ใจใช้บริการจ้ะพี่น้องคลองสิบเอ็ด ลำลูกกาปทุมธานีจ้ะ โอเคครับผมเดี๋ยวจัดส่งให้จ้า อันนี้ก็ของพี่น้อง FC เพชรบูรณ์ก็เสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเก็บงานต่อให้พรุ่งนี้เด้อ จ้ะ แล้วก็อีกคันหนึ่งอันนี้ก็ขอบคุณ FC จาก จังหวัดชุมพรภาคใต้มากเด้อครับผม เป็นหลวงพ่อแกก็ดูแกก็ติดตามมาแกก็ให้ให้พรแล้วก็แกก็ อ่าอวยพรให้อ่าแล้วก็ช่วยซื้อรถแล้วก็บอกเออบอกช่าง ประมาณนี้อ่าชอบแบบนี้อ่าเห็นช่างเป็นคนซื่อๆตรงๆดีอ่าก็เลยช่วยซื้อรถให้ด้วย แล้วก็ เดี๋ยวผมจัดส่งให้เด้อครับผมเดี๋ยวผมเก็บงานให้เรียบร้อยให้ตามที่คุยกันตามที่ตกลงแหละจ้ะ ขอบคุณที่ไว้ใจใช้บริการครับผม เดี๋ยวดูว่า เดี๋ยวดูแลให้เด้อครับผมตรงไหนมันเพิ่มเติมตรงไหนมันพอเก็บงานให้ได้ดูได้ก็เดี๋ยวผมเก็บงานให้จ้ะ จ้ะเร็วแล้วเดี๋ยวจัดส่งให้เด้อครับผมขอบคุณมากครับ อ้าววันนี้ก็วันหยุดก็ประมาณนี้อาจจะ บอกกล่าวเร็วๆหน่อยเด้อครับผมอืมถ้าพี่น้องติดตามกันมาดูกันมาก็ว่ากันไปครับผม ถ้าพี่น้องท่านไหนเพิ่งดูก็ สนใจก็ทักได้ถามได้ทักไลน์หรือโทรมาก็ได้เด้อครับผม จ้ะช่างหนุ่มครับผมวันนี้ก็ มาลาพี่ลาน้องประมาณนี้เด้อครับผม จ้ะขอบคุณพี่น้องที่ ไว้ใจใช้บริการทุกช่องทางครับผม จ้ะสวัสดีครับผม